สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือต้นนางกวัก เห็นบ่นี่ต้นนางกวักนี่ แต่ว่าบ่แม่นนางกวักธรรมดาได้ เป็นนางกวักด่าง เห็นบ่สีด่างๆนี่เห็นบ่นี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 ่ เป็นนางกวักด่าง หายากหายากราคาแพงนะ นางกวักด่าง แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่แพงแล้วล่ะ ถูกแล้ว <laughs> ช่วงที่กำลังฮิตฮิตต้นไม้กำลังบูมบูมนะ ต้นกวักด่างนี่ อยู่เป็นต้นนี่500ได้ ต้นหนึ่งนี่นับใบเลยแหละใบ ต้นละ500 500ส่งในอินเทอร์เน็ตนี่แพงนะ แต่ก็ยังมีคนซื้อ เพราะมันมีความแปลกความด่าง เป็นต้นนางกวักธรรมดาก็แพงอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นต้นนางกวักด่างแบบนี้เนี่ย ยิ่งแพงขึ้นไปอีก แต่ที่สำคัญก็คือเป็นต้นไม้มงคลแหละ นางกวักนี่นะ กวักเงินกวักทอง กวักโชค กวักลาภอันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณ ปลูกนางกวักไว้หน้าบ้าน ก็สิกวักเงินกวักทอง กวักโชค กวักลาภเข้ามาหา บ้านเรือนชานเนาะท่านผู้ชม ใครที่ยังบ่มี ไปหามาปลูกกวักธรรมดาก็ได้นะบ่ต้องเอากวักด่างหรอกปลูกไว้จักกระถางน้อยๆหน้าเฮือนหน้าซานครับ